นะเดี๋ยวทบทวนธรรมะตอนเช้า เจริญสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง พระสูตรที่เท่าไหร่ตอนนี้น่าจะเป็นพระสูตรที่3ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ก็ภิกษุย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไร คือ ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าตาไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ารูปทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางตาไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางตาไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางตาเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าหูไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าเสียงทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางหูไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางหูไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางหูเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าจมูกไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ากลิ่นทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางจมูกไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางจมูกไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางจมูกเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าลิ้นไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ารสทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางลิ้นไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางลิ้นไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่า แม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะผัสสะทางลิ้นเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ากายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าโผฏฐัพพะทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางกายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางกายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางกายเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าใจไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าธรรมทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางใจไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางใจไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางใจเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง พระสูตรมื้อเช้าทรงสิยาวแต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์ง่ายเห็นนะ เจริญสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ตามความเป็นจริงว่าอย่างไรว่าบ่เที่ยง เอาอีหยังบ่เที่ยง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรม ที่เหลือก็สุขทุกข์ทุกขมสุขนะก็เห็นว่าบ่เที่ยง ที่เหลือไผจำได้ก็จำนะวิญญาณ ผัสสะไม่เที่ยง ก็อยู่ในปฏิจจะนั่นล่ะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนามันก็สามก้อนนี่เอง นะ ผัสสะองค์ประกอบของมันคืออย่าง อายตนะภายในอายตนะภายนอกแล้วก็วิญญาณที่ปรากฏตามช่องทางนั้นๆนี่ท่านจำไม่ได้ก็ได้สามอันละเห็นนะ อายตนะภายในภายนอกแล้วก็วิญญาณ ก็ได้สามแล้ว จากนั้นก็เป็นผัสสะเห็นนะ ผัสสะแล้วก็มาลงเวทนาจบเวทนาก็มีสามอย่างสุขบ้างทุกข์บ้าง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง นี่จำง่ายๆ เจียวง่ายก็นั่นจะไม่ต้องจำเบิด ตาหูจมูกลิ้นกายใจเลือกเอา นะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมเลือกเอา แม่นะหรือรูปเสียงกลิ่นหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ได้อีกเป็นอย่างคือบอทางสั้น จำเหตุผลได้บ่ จิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี เห็นอีหยังเห็นตาด้วยความไม่เป็นของไม่เที่ยงก็หลุดพ้นได้อย่าลืม เห็นรูปหรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารหรือวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยงจิตก็หลุดพ้นได้นั่นแหละ สิเห็นทั้งเบิดแบบอ่านว่าหายฟัง ก็บ่มีปัญหา เต็มที่แต่ ว่าจำเป็น แกอย่างที่บอกไงเห็นอันใดอันหนึ่งในความเป็นของไม่เที่ยงก็หลุดพ้นได้ นะสัทธานุสารีธรรมานุสารีโสดาบันอย่าลืม มีความเชื่อน้อมจิตไปนะว่าไม่เที่ยงนะนั่นนะคือสัทธานุสารี ธรรมเหล่านี้ทนเพ่งด้วยปัญญาโดยประมาณยิ่ง นะด้วยอาการอย่างนี้ นะคือธรรมานุสารี ย่อมรู้ย่อมเห็นซึ่งธรรมเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้คือพระโสดาบัน จิตหลุดพ้นแล้วเพราะไม่มีอุปทาน คือพระอรหันต์ นั่นแหละ ก็เป็นลำดับขั้นไป จากมีความเชื่อน้อมจิตไป ก็เริ่มทนเพ่งด้วยปัญญาโดยประมาณยิ่ง นะก็เริ่มรู้เริ่มเห็น สุดท้ายก็ หลุดพ้นเพราะไม่มีอุปาทานก็คือไม่มีความยึดมั่น นี่คือการเห็นความไม่เที่ยงเป็นประโยชน์อย่างนี้ จะเห็นไม่เที่ยงได้ก็ต้องมีสมาธิหรือทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้มีอารมณ์อันเดียว หรือทำจิตให้จดจ่ออยู่กับเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นี่คือโดยความหมายว่าจิตเป็นสมาธิหมายถึงอย่างไร คือจิตมีอารมณ์อันเดียว หรือ อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นั่นแหละ แล้วก็อยากได้สมาธิต้อง ศีลดี จากศีลดีก็ต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ เจ้าเนื้อ เมื่ออินทรีย์สังวรมีอยู่ ศีลก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อศีลมีอยู่สัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ การรู้เห็นตามความเป็นจริงก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เห็นนะ อันนี้เป็นเหตุให้เกิดอันนี้อันนี้เป็นเหตุให้เกิดอันนี้อันนี้เป็นเหตุให้เกิดอันนี้ แต่ในบางพระสูตรธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม พระเจ้าก็เริ่มแค่ศีล บอกว่าอ้าว ภิกษุผู้มีศีลถึงพร้อมแล้วด้วยศีล อวิปปิสารคือความไม่เดือดร้อนใจก็ย่อมมี เมื่อความไม่เดือดร้อนใจมี ปิติก็มีเมื่อปิติมีกายย่อมสงบระงับ เมื่อกายสงบระงับจิตย่อมเสวยสุขจิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นก็ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง เมื่อยุรู้ได้ตามความเป็นจริงก็เกิดนิพพิทาและวิราคะเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดนี่เด้ นะบางพระสูตรก็เริ่มที่ศีลเนี่ยนะ แต่ ก่อนศีลแก่คือสำรวมอินทรีย์ แต่ถ้าใครที่จับเอามังใด นี่การเฮ็ดได้ก็สบาย ก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริง ประโยชน์ของการเห็นตามความเป็นจริงจังที่บอก เป็นเหตุให้เบื่อหน่ายคลายกำหนัด ที่บอกว่าภิกษุมีจิตตั้งมั่นแล้วไม่ต้องทำเจตนาว่าขอเราจงเบื่อหน่าย เป็นธรรมดาว่าถ้าภิกษุ ภิกษุมีจิตตั้งมั่นแล้วไม่ต้องทำเจตนาว่าขอเราจงรู้เห็นตามความเป็นจริง เป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้จิตมีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่ต้องทำเจตนาว่าขอเราจงเบื่อหน่าย เป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่าย เมื่อบุคคลเบื่อหน่ายไม่ต้องทำเจตนาว่าขอเราจงคลายความพอใจหรือคลายกำหนัด เป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้คลายความพอใจย่อมเบื่อหน่าย และบุคคลผู้เบื่อหน่ายก็ บุคคลผู้เบื่อหน่ายไม่ต้องทำความเจตนาว่าขอจิตจงหลุดพ้นก็เป็นธรรมดาว่า เมื่อเบื่อหน่ายแล้วจิตย่อมหลุดพ้น ว่าแมนเมื่อคลายกำหนัดคลายความพอใจแล้วย่อมหลุดพ้น ข้ามช็อต ข้ามไปอันหนึ่ง เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงนะก็เป็นเหตุให้เราเบื่อหน่าย ไม่ต้องทำเจตนาว่าถ้ารู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วขอให้เบื่อ เป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้รู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วย่อมเบื่อหน่าย บุคคลผู้เบื่อหน่ายแล้วไม่ต้องทำเจตนาว่าขอเราจงคลายความพอใจ เป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้เบื่อหน่ายแล้วย่อมคลายความพอ บุคคลเมื่อคลายความพอใจแล้วไม่ต้องทำเจตนาว่าขอจิตเราจงหลุดพ้น หรือเราจงทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะเถิด เป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้ คลายความพอใจหรือคลายกำหนัดแล้ว ย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะหรือย่อมหลุดพ้นนั่นแหละ สุดท้ายก็ ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม หน้าที่เฮาก็คือสร้างเหตุปัจจัยให้ถูกต้อง เดี๋ยวธรรมก็ไหลไปสู่ธรรม ถึงบอกบุคคลผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลแล้วนะ ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอความไม่เดือดร้อนใจจงเกิดขึ้นแก่เราเป็นธรรมดาว่าบุคคลผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีล ย่อมไม่มีความเดือดร้อนใจ นะเมื่อไม่เดือดร้อนใจก็จะมีปิติ เมื่อมีปิติก็สุข กายสงบระงับก่อนเราค่อยสุขเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น นี่ละ เฮ็ดให้มันได้ นี่อันนี้คือกัน อันนี้พระเจ้าเริ่มแค่จิตตั้งมั่นเห็นนะ ขามอย่างอื่นตัดอย่างอื่นออกบ่สนใจ เริ่มที่จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแล้วก็รู้ได้ตามความเป็นจริง นะบางพระสูตรบอกอยากจิตตั้งมั่นต้องศีลดี บางพระสูตรอยากจิตตั้งมั่นต้องสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่นี้บ่จำเป็นเริ่มที่จิตตั้งมั่น อันเดียวให้มันได้ นั่นแหละอันนี้ก็คือประโยชน์ของการทำสมาธิ จำได้บ่เจริญสมาธิแล้ว ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นได้ประโยชน์อย่างอันนี้บอกย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความไม่เที่ยง อีกพระสูตรหนึ่ง สิ่งทั้งปวงย่อมปรากฏตามความเป็นจริง ปรากฏตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมรู้อริยสัจสี่ รู้ทุกข์รู้เหตุให้เกิดทุกข์รู้ความดับไม่เหลือของทุกข์รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ นะครับภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่น ย่อม อย่าง อ้าวอย่าหลับตาที่ละ เหลืออีกอันนึง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับของรูป รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับของเวทนา รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับของสัญญา รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับ แห่งสังขาร รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดและความดับแห่งวิญญาณ เห็นไหมนี่ประโยชน์ของ ได้สมาธิ เดี๋ยวมื้ออื่นก็มีอีกประโยชน์ของสมาธินี่อีกมุมหนึ่ง สมาธิบางอย่างเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน สมาธิบางอย่างเป็นเหตุให้ได้ความรู้เห็นพิเศษ สมาธิบางอย่างเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะนี่ เห็นนะแต่อันนี้บอก เน้นๆคือรู้ได้ตามความเป็นจริง แต่สุดท้ายขณะรู้ตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายคลายความพอใจคลายความพอใจก็หลุดพ้น และเพิ่งสังเกตนะพระสูตรทำสมาธิมักยุคไอ้พระสูตรอันนี้คู่กับพระสูตรนี่ คู่กันแบบใด อันนี้บอกเมื่อเจริญสมาธิแล้ว ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง นะพระสูตรที่อยู่ติดกันบอกว่า เมื่อหลีกเร้นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง แปลก แล้วในสี่อันเนี่ยเหมือนกันทั้งหมด อันนึงบอกเจริญสมาธิรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความไม่เที่ยงนะ อันนี้ก็บอกหลีกเร้นแล้วก็รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอันนี้ไม่เที่ยงเดี๋ยวลองฟังเบิ่ง และเป็นพระสูตรติดกัน เรามีสี่อันก็อยู่ติดกันทั้งหมดเลยเป็นคู่กันนะเจริญสมาธิหลีกเร้นเจริญสมาธิหลีกเร้น พระสูตรอันนี้นะเมื่อหลีกเร้นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกษุผู้หลีกเร้น ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ก็ภิกษุย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไร ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่า ตาไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ารูปทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางตาไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางตาไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางตาเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าหูไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าเสียงทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางหูไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางหูไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางหูเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง เห็นเนาะคือกันนะ เหมือนกันเป๊ะๆแล้วในสี่พระสูตรนะอยู่กันคนละทีในพระไตรปิฎกนะ แต่พอบอกสมาธิปุ๊บ ก็ หลีกเล้น อีกจุดหนึ่งก็สมาธิและหลีกเล้นสมาธิและก็หลีกเล้นแปลกดี ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ว่าจมูกไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ากลิ่นทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางจมูกไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางจมูกไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางจมูกเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าลิ้นไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ารสทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางลิ้นไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางลิ้นไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางลิ้นเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่ากายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าโผฏฐัพพะทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางกายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางกายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางกายเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าใจไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าธรรมทั้งหลายไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าวิญญาณทางใจไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าผัสสะทางใจไม่เที่ยง ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่าแม้สุขเวทนาทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะผัสสะทางใจเป็นปัจจัยก็ไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกษุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ในพระสูตรของคืนนี้ไงเห็นว่าพระสูตรเมื่อเช้าบอกเจริญสมาธิแล้วภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นภิกษุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง บ่แปลกนะที่พระเจ้า สรรเสริญนะการวิเวกหลีกเร้นการหลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว นั่นแหละ เห็นไหมการหลีกออกจากหมู่การวิเวกหลีกเร้นก็เป็นเหตุให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเรารู้เห็นตามความเป็นจริงนะสุดท้ายก็เป็นเหตุให้เราหลุดพ้น จากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทาน นะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่น นี่แหละเห็นไหมพระสูตรสองอัน เนื้อหาเหมือนกันโดยส่วนใหญ่ แต่ หลักการต่างกันนิดเดียวเองอันนึงบอกทำให้จิตตั้งมั่นอันนึงบอกให้หลีกเล่น กรุณาว่าหลีกเล้นแล้วอย่ามีเพื่อนสอง อย่าเป็นพวกกายออกแต่จิตไม่ออก แน่นอน กายออกแต่จิตไม่ออกแล้ว อย่าให้มีแนวนั้น กายก็ต้องออก จิตก็ต้องออก หรือถ้ากายเราไม่ออก ก็ให้ออกหลีกออกด้วยจิตให้วิเวกทางจิตแทน วิเวกกายไม่ได้ก็ขอให้วิเวกจิต นั่นล่ะเหตุไหนมันได้ ไม่งั้นแล้วเราก็จะไม่รู้ตามความเป็นจริง เมื่อเราไม่รู้ตามความเป็นจริงเราก็ไม่เบื่อ เมื่อไม่เบื่อก็ไม่คลายความพอใจ เมื่อไม่คลายความพอใจก็ไม่หลุดพ้น เมื่อไม่หลุดพ้นเราก็ยังเป็นผู้ เวียนเกิดเวียนตายในภพน้อยภพใหญ่ ก็ย่อมกลับมาเกิดอีกต่อไป ก็ย่อมมาเสวยสุขบ้างทุกข์บ้างปะปนกันไป ท่องเที่ยวไปในนรกบ้าง สัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตบ้างมนุษย์บ้างเทวดาบ้างก็วนอยู่จังสี่บ่จบบ่สิ้น หน้าที่เราคือ มาเห็นตามความเป็นจริงแล้วจะได้เบื่อและก็ได้หลุดพ้น วันนี้ เว้ยพระสูตรจบก่อนเวลาตอนนี้ มีคำถามบอ มีใครมีคำถามไหม อยากถามก็ถาม อ๋อ สังเกตไหมเวลาเห็นตามความเป็นจริงไง จะเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงก็ถูก จะเห็นว่าเป็นของเกิดของดับก็ถูก จะเห็นโดยความเป็นทุกข์เห็นโดยความเป็นอนัตตาเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราของเราก็ถูกอีก นะ เพราะบางพระสูตรก็ไม่ได้ตัดแค่นี้ นะบางพระสูตรบอก นะเห็นตาว่าเป็นทุกข์ เมื่อรู้อยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็หลุดพ้น เห็นว่าเป็นอนัตตา เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดและก็หลุดพ้น เห็นว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้ก็ย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและก็หลุดพ้น วิธีการเยอะแยะเมื่อวิธีการเยอะแยะก็เลือกเจ้บัดนี้ สิไปทางไหน พระเจ้าบอกแล้วเมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง อริยมรรคประกอบด้วยองค์8ของเขาก็ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7ก็ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ สมถะและวิปัสสนาย่อมเป็นธรรมเคียงคู่กันไป เขาย่อมกำหนดรู้ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรกำหนดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง เขาย่อมละ ซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่ง เขาย่อมทำให้แจ้งซึ่งธรรมทั้งหลายที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง เขาย่อมทำให้เจริญซึ่งธรรมที่ควรทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่ง แค่เห็นตามความเป็นจริงเห็นนะ เอา สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8จะว่าคืออย่าง รวมกันนะได้37อย่างเลย เห็นนะแต่ละอันร่วมกันเนี่ย โพธิปักขิยธรรม37ไง ธรรมที่เป็นเหตุให้ ได้ความตรัสรู้ เห็นนะเจ้าอยากหลุดพ้นก็ต้องมีธรรมพวกนี้ไง ย่อมกำหนดรู้ อุปทานขันธ์ 5เราก็จะกำหนดรู้ได้ อวิชชาภวตัณหาเป็นธรรมที่ควรละด้วยปัญญาอันยิ่งเราก็จะละได้ วิชาและวิมุตติเป็นธรรมที่เราควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเราก็จะทำให้แจ้งได้ สมถะและวิปัสสนาเป็นธรรมที่ควรทำให้เจริญด้วยปัญญาอันยิ่งเราก็จะทำให้เจริญขึ้นมาได้ ก็เพราะ เห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นหน้าที่เราคือเห็นตามความเป็นจริงให้ได้มากให้ได้บ่อย ให้ได้เป็นประจำสม่ำเสมอ ดีที่สุดแล้ว มีผู้ใดจำได้มีผู้ใดจำอะไรบ่ได้เอา กันจำบ่ได้จะอธิบายฟังไหม มาบอกคือหดหูแต่ยาย บอกมาเห็นหดหูแล้วจำอะไรสักมองมานี่ จำยังไม่ได้ก็อนิจจังนั่นแหละคำเดียว จำได้เอาไปทำให้มันได้ อย่างขี้เหร่ก็สัทธานุสารีเนี่ย เห็นไหม อย่างขี้เหร่ก็สัทธานุสารี สัทธานุสารีก็จะไม่ทำกรรมที่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยและก็จะไม่ตายก่อนทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล แต่ต้องมีความเชื่อน้อมจิตไปด้วยว่ามันไม่เที่ยง บ่แม่นจำว่าเที่ยงซื่อๆก็ต้องเชื่อและน้อมจิตไปตั้งสีแมน อย่าลืมนะพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่า บุคคลได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว มีจำนวนน้อย บุคคลที่ไม่ได้ฟังธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วมีจำนวนมากกว่าโดยแท้ บุคคลที่ฟังธรรมแล้วทรงจำได้มีน้อย นะ บุคคลที่ฟังธรรมแล้วจำไม่ได้มีมากกว่าโดยแท้ บุคคลที่จำได้แล้วบุคคลที่ทรงจำธรรมได้แล้วพิจารณาเนื้อความแห่งธรรมมีจำนวนน้อย บุคคลที่ จำธรรมได้แล้วแต่ไม่ พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมที่ตัวเองทรงจำได้มีมากกว่าโดยแท้ เห็นบ่ น้อยในน้อยและในน้อยในน้อยเห็นนะ บุคคลผู้พิจารณาเนื้อความแห่งธรรม แล้วก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมีน้อย บุคคลที่พิจารณาเนื้อความแห่งธรรมแล้ว ไม่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมมีมากกว่าโดยแท้ นั่นละ เห็นนะ พวกปฏิบัตินี่น้อยของน้อยของน้อยของน้อย ถึงบอกว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ย มาแมนชนกลุ่มว่าแมนเขาว่าแมนชนส่วนใหญ่ ชนส่วนน้อยก็จะไม่ปฏิบัติ ชนส่วนมากจะไม่ปฏิบัติ มีแต่ชนส่วนน้อยที่ปฏิบัติ จำแล้วเอามาปฏิบัติแต่น้อยมากๆนะดังนั้นไม่ต้องแปลกใจ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก จำได้หลาย แต่ปัญหามีว่าพวกจำได้ก็น้อยอีกนะ ฟังธรรมได้มีน้อยฟังธรรมแล้วจำได้มีน้อย จำแล้วเอาไปปฏิบัติก็น้อย โอ้ ยาก แต่ว่ายากก็ต้องทำ แม่นบ่ เพราะทำแล้วเป็นเหตุให้เราพ้นทุกข์ ทั้งปวงไปได้นั่นแหละ อันนี้คือประโยชน์สูงสุดของการมาประพฤติปฏิบัติ การว่าปฏิบัติจะกับพ้นจากทุกข์ไปบ่ได้เด้อ อ้าว สองทุ่มสามสิบห้า โดยประมาณ ถ้าไม่มีคำถามจะปล่อยไปภาวนา ส่วนใครจะไปภาวนอนก็ไป นะสุดท้ายนะถ้าไม่มีใครถามอะไร ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาเป็นผู้ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะรู้ทั่วถึงธรรมะ ในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาคและได้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลยังนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ